ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังผู้ชม ทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาดูผลกระทบ จากการ เปลี่ยนสูตรอาหาร และก็วิธีการแก้ไขในเบื้องต้น นะครับ ขอบพระคุณนะครับที่ทุกท่านเข้ามารับฟังรับชมก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์กดแชร์นะครับ หรือกดติดตามสำหรับผู้มา ใหม่ๆ ครับวันนี้เราก็มาเข้าประเด็นกันเลย ประเด็นของการเลี้ยงหมู ในการเปลี่ยนสูตรอาหาร หมูรุ่นนี้ผมก็ได้เปลี่ยนสูตรอาหารมาเป็นอาหารลดต้นทุนนะครับ คือผมจะให้บริโภคเบอร์1ตัวละ1กระสอบตัวละ1ถุง เบอร์2ตัวละ1ถุง แล้วก็จะได้เปลี่ยนวันนี้เป็นวันแรกนะครับที่ บริโภค อาหารลดต้นทุน ครบ 12 ชั่วโมง นะครับยังไม่ครบ 24 ชั่วโมงแล้วก็มาดูว่าผลกระทบของการเปลี่ยนสูตรอาหารนั้นมันเป็นอะไรบ้าง บางท่านเจอแล้วอาจจะตกใจนะครับ คือการเปลี่ยนสูตรอาหารบ่อยๆมันก็จะทำให้หมูเราท้องเสียนะครับ เป็นบางตัวนะครับเป็นบางตัวไม่ใช่หมดทุกตัวอันนี้ก็คือประสบการณ์นะครับเนี่ยเรามาดู นี่ถือว่า มูล ยังโอเคนะครับไม่ถึงกับท้องเสียนะครับก็ต้องรอดูกันต่อไป บางท่านเจอหมูท้องเสีย ในการเปลี่ยนอาหาร อาจจะเข้าใจผิดๆนะครับ อาจจะตกใจนึกว่าเอ้ยหมูเราเป็นอะไร แล้วก็รีบด่วน ตัดสินใจในการใช้ยาปฏิชีวนะ ซึ่งผมเท่าที่เลี้ยงมาผมไม่ค่อยสนับสนุนนะครับในการที่จะใช้ยาปฏิชีวนะ เยอะๆนะครับเอะอะฉีดยาเอะอะฉีดยาเนี่ยมันก็ เป็นการ เรื่องค่าใช้จ่ายนะครับก็ต้องรอดูก่อน นะครับผมก็จะรอดูอยู่สักประมาณ2วัน ถึง3วันนะครับถ้ามัน ขี้เหลวขี้ไหลไม่หยุดเนี่ยเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งมาหาสาเหตุนะครับ ส่วนนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหา ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่หายจริงๆหรือว่ายัง เหลวอยู่ วิธีทางแก้ไขของผม ผมก็จะใช้แบบวิธีบ้านๆนะครับแบบโบราณโบราณเรา ในอันดับแรกนะครับหลีกเลี่ยงการใช้ยาปฏิชีวนะผมก็จะ เอาส่วนผสมของ ปลายข้าวนะครับ ปลายข้าวจากโรงสีเราเนี่ยแหละครับ ผสมเข้าไป มันก็เป็นวิธีแก้ไขอีกวิธีหนึ่งนะครับ หรือถ้าเราหากล้วยดิบได้ เน้นกล้วยน้ำว้านะครับ อย่าไปใช้กล้วยอย่างอื่น หรือกล้วยอย่างอื่นอาจจะใช้ได้แต่ผมไม่เคยนะครับไม่เคยใช้ เท่าที่ประสบการณ์ที่เลี้ยงมาผมจะเน้นกล้วยน้ำว้าดิบอย่างเดียว มาให้เขา ได้เคี้ยว ได้กินนะครับ ก็จะแก้อาการ ที่ว่านี้ได้ หรือแม้กระทั่ง เปลือกไม้ที่มีรสฝาดนะครับ อย่างเปลือกมะหาดอย่างเงี้ยนะครับก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ เท่าที่ผมได้ยินมาแต่ผมไม่เคยใช้นะครับอีกอย่าง บางท่านบอกว่าใช้ เปลือกทับทิมนะครับผลทับทิม อันนี้เผอิญว่า แถวบ้านผมไม่ได้ปลูกนะครับแล้วก็ไม่ได้ซื้อหาง่ายที่สุดก็คือกล้วยดิบ นี่เป็นวิธีการแก้ปัญหาเบื้องต้น ถ้าถามว่าทำไมล่ะผมถึงใช้อาหารลดต้นทุนไวจังไม่น่าจะใช้ไวจังให้มัน บริโภคอาหารเบอร์2ให้ตกตัวละ2กระสอบก่อน จะไม่ดีกว่าหรือ มันเป็นเหตุผลทางด้านต้นทุนครับ เท่าที่ผมใช้มา ปฏิบัติมาก็ได้ผลนะครับไม่มีผลแตกต่าง อะไรมากนัก น้ำหนักเฉลี่ยก็พอๆกัน อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับท่านนะครับว่า จะนำไปพินิจพิจารณา อยู่ในดุลพินิจของท่านเอง ผมก็เพียงแค่มาเล่าประสบการณ์ ที่มี นำมาฝาก แต่ทุกสิ่งอย่างที่ผมเล่ามาก็คือเกิดจากประสบการณ์จริงนะครับ มันอาจจะไม่มีในทฤษฎีบ้างนะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องทฤษฎีนะครับ ผมเริ่มต้นใหม่ๆผมก็พกมาอย่างเต็มที่เลยนะครับ ตำรับตำราไหนมีพกมา แต่พอปฏิบัติเข้าจริง หลายปีมามันก็เลย ผสมประสบการณ์นะครับ ทฤษฎีก็ ไม่ได้เป๊ะๆ 100% ไม่เหมือนบวก เลขนะครับ ไม่ใช่ตรรกะ ต้องเข้าใจนะครับไม่ใช่ว่าทฤษฎีไม่ดีนะครับ เชิงวิชาการไม่ดีนะครับดี แต่ว่าเราจะปฏิบัติได้ไหมแค่นั้นแหละนะครับ คือหลักใหญ่ใจความ ท่านจะเห็นน้ำไหมครับ ในส้วมน้ำของผมนะ ผมจะเอาไว้ให้ เขาเล่นนะครับให้เขานอนหน้าร้อนนะครับร้อนๆเขาก็จะนอนกลางคืนผมก็ไม่ได้ปล่อยออกนะครับผมก็จะแช่ไว้อย่างนี้ แต่จะถ่ายน้ำทุกวันเช้ามา สายๆก็ถ่ายน้ำล้างคอกล้างพื้นนะครับแต่วันนี้ยังไม่ได้ล้างนะครับ ก็รอดูอาการ ครับสำหรับวันนี้ก็ คงจะมีประเด็น แต่เพียงแค่นี้นะครับก็ขอบพระคุณอีกครั้งนะครับ ที่ทุกท่านเข้ามารับฟังรับชมจนถึงบทตอนนี้นะครับ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกันให้อีกเช่นเคย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับที่เลี้ยงหมูโดยเฉพาะแบบบ้านๆอย่างผมอย่างคุณเนี่ย นะครับ อย่าลืมว่าเป็นการลงทุนนะครับ ก็อย่าหยุดนิ่งในการที่จะเรียนรู้ อย่าหยุดนิ่งในการที่จะรับฟัง หลายๆเหตุผลนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันในโอกาสต่อไป สวัสดีครับผม สวัสดีครับ